อ่ะสวัสดี วันที่ฝนตกพายุเข้าหนักครับ วันนี้ก็ ฝนตก เวลาตอนนี้ก็เกือบ สี่โมงเช้าครับผม พอดีอ่าซื้อผ้าใบมาใหม่พี่น้อง ทอแม่เราซื้อผ้าใบมาเบิ่งทีละครับ โยดลงแล้วครับเนี่ย เราเห็นรถตากฝนหลายครับบ่มีหม้องจอด มาเบิ่งหูผ้าใบเพิ่นเข่งเปี้ยเลยครับ ทั้งเทิงก็บ่มีหยังครับผมมีแต่น้ำ <laughs> ทางหลังก็โยดลงล่ะ ครับหูผ้าใบเพิ่น ตึงเปี้ยครับทางหลังเนี่ยแกะออกแล้วพี่น้อง นี่ผมแกะออก แกะเสื้อก่อนล่ะให้มันให้น้ำโยดลงครับ ค้างน้ำไว้หลายแห่งครับข้างบน ก็มีแล้วครับองค์องค์มังกรหนึ่งแล้ววะ ทางหน้าบ่ได้เปิดออกอยู่ ก็ที่ยกดำไว้กันอันตรายครับผมเรียบบ่อันนี้ ขี้ไหลกระโปกแต่หัวเก๋งมัน ไม่มองจอดครับม่วนได้เฮ็ดเขาที่เขาลอยอยู่ ครับเปิดน้ำบอกเมื่อเช้า ตึงเปียครับ เข้าไป เดี๋ยวแต่สีทะลุแล้วครับเนี่ย มีแต่น้ำมันบ่แม่นเอ่อผ้าใบคลุมรถครับ มันเป็นผ้าเต็นท์ธรรมดา เราบ่จักซื้อครับ <laughs> เดี๋ยวต้องสั่งใหม่ เนี่ยเราซื้อมาปลุกรถเรา ยานสนิมขึ้นมันจอดดนครับเพื่อสิได้ลงงานกับหน้าแล้งครับ ตาดอย พายุกะเข้าครับช่วงนี้ ฝนตกดีดี เบื้องต้นสมุนไพรครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาครับพี่น้อง ซื้อเข้ามา พันกระรอกภูพาน ต้นละสี่สิบบาทครับ ตัวนี้มันต้นน้อยสุดเลย ปกติมันต้นใหญ่มีหลายต้นอยู่ครับแต่ว่า ตัวนี้มันงาไหล เรียกเอาต้นนี้ เขาบอกว่าต้นแม่มันสิมีนี่ครับสังเกตเบิ่งที่มีหมอยครับ เป็นใหญ่ ออกมาแนว น้ำงามมันครับ น้ำงาใบ ที่มีหมอยครับว่า มันเป็นต้นแม่ครับเรียกเอา มันสิเป็น เป็นง่วงคล้ายๆง่วงครับขึ้นมา เห็นบ่พี่น้อง ง่วงน้อยๆงามันนี่ครับ ต้นแม่มันก็สิ เป็นดอกครับเป็นดอกเป็นใน ก็สิได้พันธุ์ต่อไป ครับปลูกไปใส่ต้มไก่ ทีมงาน ใส่ต้มไก่ต้มกินครับ ต้มน้ำผสมต้มน้ำกินก็นอนหลับดีเพิ่นว่า จักแม่นบ่แม่นครับ บ่เคยลอง เดี๋ยวพามาเบิ่ง อีกเสน่ห์หนึ่งครับ ไปที่ปลดล็อกมานี่ครับ มีสุเจเอาโหลดแล้วครับ ปลูกไว้ให้ทีมงานกินครับ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้เป็นใบใหญ่ ถือว่าไม่ครับตัวนี้ครับ ห้าสิบบาทซื้อมา ต้นละห้าสิบบาทครับ ความสูงนี่ก็ประมาณ เมตรกว่าๆ การเลี้ยง ไปเดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง <laughs> ต้นนี้ก็อยู่ข้างทางครับ ข้าวอะไร ก็เป็น พื้นที่นี่แหละครับพื้นที่ผมนี่แหละ ครับ ขี่รถมาครับคนบ่สังเกตก็สิบ่เห็นนะครับผู้สังเกตก็สิเห็นนะครับเนี่ย มันก็มีตามสายทางครับ มีสุหม่องว่าไง นี่เป็นต้น เสียบยอดผมเฮ็ดเองครับ อย่างเกษตรก็มักอยู่ครับ บ่ว่าแต่เรื่องรถครับเกษตรก็มักคือกัน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งพามาเบิ่งอัน หมองแผลมันครับเนี่ย ไอ้เฮ็ดจังได นี่ครับ หกเนี่ยเนาะไม่มีไผมาสนใจปานใด มีแต่พวกอสมครับมา ตัดหญ้านำข้างทาง <laughs> มันก็มาเด็ดกินครับ นี่ครับเป็นแผล ตัวนี้เป็น เป็นกกทมครับบันบันผมอื่นกกทมนะเขตอุบลนะ อ่าภาคอื่นก็ อ่ากระท่อมขี้หมูหรือว่ากระทุ่มครับต้นกระทุ่ม ตัดเฮาก็ตัดออกครับตัดต้นกระทุ่มออกเอายอดกระท่อมครับมาเสียบลง ใส่มีดครับผ่าลงผ่าลงแล้วก็ แหลมแหลมยอดยอดกระท่อมครับ มันเป็นแหลมแหลมปากสลาม เสียบลงน้ำเปลือกเปลือกกระทุ่มครับเปลือกกกทม ก็เอาฟางแดงครับมัดไว้ มัดให้แน่นรอบนึง แล้วก็ใส่ถุงขอบ แล้วก็มัดให้แน่นอีกรอบนึงครับกักอากาศ ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับมันก็สิเริ่มแตกยอดออกครับก็มันติด แตกยอดออก เขาก็ เที่ยวมาเจาะครับเจาะหูออกเรื่อยๆสิบห้ามื้อก็มาเจาะสังเกตเบิ่งมันใบมันแก่ก่อนครับ เจาะหูให้ให้พวกยอดมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ ค่อยเอาถุงออกได้ครับ อันนี้มันก็ติดแล้วครับนี่ติดสมบูรณ์แล้ว เอาไปต่ออีกก็ได้ <coughs> หกครับพี่น้อง ไม่ได้ทางปลา อันนี้ก็เป็นการเดียง แต่มีหลายต้นนะครับปฏิปนล็อกมานี่ <laughs> ปลูกทิมไว้ครับไม่มีใครกินดอก ปลูกไว้ให้คนกิน ปลูกไว้เบิ่งครับ อ่ะมื้อนี้ก็ ข้าวโพดกับนอนลงเสี่ยวแล้ว สิได้หาเลาะใส่ปุ๋ยเขาครับพี่น้อง สามพายุออกครับ รถกะบ่ได้เฮ็ดดอกครับพี่น้อง จ่าแดงก็จักไปไส อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ